Are you ready?
Yes.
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 Are you ready?
Yes. ก็บอกแล้วไงว่า yes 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 yes. อย่าเครียดกันนะ ถึงจะ safe zone ก็ต้องดูแลตัวเองจ้า Welcome to อาจารย์จ๋อมจุฬาติวเตอร์จ้า จะรู้สึกผ่อนคลายกันแล้วไปเรียนกันนะ เย้เย้เย้
ไฮโซ โควิดจ้ะ ไม่เอาจ้ะ ใดๆก็คือกักตัวเด้อ หยุดจะหยุดจะหยุดจ้ะ ไปไกลๆเด้อ แม่พาไปโรงพยาบาลหน่อยจ้า โควิด พูดไปเราแม่ก็เพลียจิตขนาดปิดหน้ากากมันก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นโควิด แม่งเอ้ยชิบหายกูกลัวติด กูก็คิดว่ากูติดโควิดหรือยังวะโควิด พูดไปเราแม่ก็เพลียจิตขนาดปิดหน้ากากมันก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นโควิด แม่งเอ้ยชิบหายกูกลัวติด แล้วมึงคิดว่ากูติดโควิดหรือยังวะฮะกูก็กลัวจะตายเดี๋ยวอีกสักพักก็ไม่สบาย
<laughs> อ้าว พบกับอาจารย์จอมกับเซียน
อิ
อิงสวัสดีท่านพ่อแม่ผู้ปกครองนะจ๊ะ
งจ้า สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะจ๊ะ ในช่วงโควิดนี่ก็ต้อง ทำตัวให้มีความสนุกสนานนะ อยู่บ้านแล้วก็รักษาสุขภาพทุกคน
ใช่
รักษาสุขภาพยังไงบ้างจ๊ะพี่พึ่ง
ใช่ก็ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็กินของร้อนๆนะ
ต้อง ออกไปข้างนอกก็คาดแมสกันนะจ๊ะ
แมสค่ะใช่แต่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปอ่ะทุกคน
เป็นห่วงนะ
ไม่จำเป็นก็
อาจารย์จอมเปิดเพลงพักก่อนอ่ะพวกเราแยกพัก
ต้องเริ่มเรียนนะจ๊ะ
เอา
ใครก็ไม่ต้องออกไปไหนนะจ๊ะ
นึกว่าให้พัก
อยู่บ้านให้แม่ปวดหัวดีกว่านะจ๊ะ
อ่ะ นี่กะว่าจะไปตลาดแต่ก็ไม่เอาอยู่บ้านให้แม่ปวดหัวเล่นดีกว่า
ใช่ อ้าว คราวนี้เรามาขึ้นวิชาเซียน English กันนะอันนี้ก็จะมีน้องๆ
จ้า
เรียนมีน้อง Dream น้องเป็ก
จ้ะ
น้องข้าวตัง น้องข้าวตู น้องริว น้องเลิฟ
เลิฟ
แล้วก็น้องมะลิน้องบอสนะจ๊ะ
น้องมะลิน้องบอสค่ะ
ทั้งหมด 8 คนนี้นะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับจ้า
ยินดีต้อนรับจ้าเข้าสู่เซียน English
ใช่แล้ว
กับ เซียน English เนี่ยอาจารย์จอมจะแบ่งเป็น3 part ก็มี part ที่เป็นของ grammar นะ part ของ reading แล้วก็ part ของเกี่ยวกับบทสนทนา conversation
ใช่
ในอันนี้จะเป็น question with question word นะ เป็นการถามตอบแล้วก็ match the question and answer ให้มันตรงกันนะ
Yes.
ไปดูเซตแรกก่อนเลย
Are you ready?
Red
Yes.
yes อ่ะ ทุกคน yes แล้วนะจ๊ะ ทุกคนพร้อม ทุกคนพร้อม มาดูเซต A ก่อนข้อที่ 1 where เขาใหญ่
ตั้งใจเรียนนะ
where เขาใหญ่ เขาใหญ่อยู่ที่ไหน where แปลว่าที่ไหน เพราะฉะนั้นคำตอบนะ ควรจะเป็นสถานที่ก็คือ is in นครราชสีมาก็คือข้อ D ต่อไปข้อที่ 2 How much เป็นการถามราคา How much is a Big Mac? Big Mac คือของกิน คือแฮมเบอร์เกอร์ที่อยู่ใน McDonald's นะ How much is a Big Mac ก็คือ Big Mac ราคาเท่าไหร่ เราต้องตอบเป็นราคาก็คือ 50 บาท ข้อ C นะลูก ต่อไป number three How are you? How are you? ได้ยินตั้งแต่อนุบาล1หรือเปล่าลูก หรือว่าป.1ลูก How are you? สบายดีไหม แต่ส่วนมากนั้นเราจะตอบว่า I'm fine. I'm fine, thank you. That's fine อะไรพวกนี้ แต่อันนี้เขาเลือกตอบเป็นว่าเขาไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบายของเขาคือ not too bad, thanks. ฉันไม่ค่อยสบายแต่ก็ขอบคุณนะจ๊ะ นะ คือข้อ E นะลูก
Yes, not too bad thing.
ต่อไป How old are you? How old are you? เมื่อกี้ข้อ E นะจ๊ะ How old are you? ถามอายุ คุณอายุเท่าไหร่ เราก็ตอบเป็นอายุก็คือ 18 คือข้อ F นะลูก ต่อไป What your phone number? What your phone number? เบอร์โทรศัพท์อะไรจ๊ะ นะ สมมุติมีสาวๆหนุ่มๆมาถามเรา แล้วก็ตอบไป is วิธีอ่านนะลูก is 028044 025 นะ เลขศูนย์สามารถอ่านเป็น O ก็ได้หรืออ่านเป็น zero ก็ได้นะจ๊ะ ตอบข้อ A นะลูก ต่อไป Who is your teacher? Who คือใคร ใครคือครูของคุณ ต้องตอบเป็นบุคคล ในที่นี้ก็คือ Penny Carlson ข้อ B นะ ลูก เย้
No, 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 no. อาจารย์จอมจุฬาติวเตอร์ตั้ง้หาก
จบเซต A ไปแล ว ท่านี้ก็ Who is your teacher?
อาจารย์จอมจุฬาติวเตอร์
อาจารย์ เย้จบเซต A ไปแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันที่เซต B เลยนะจ๊ะ
Easy.
สวัสดีจ้า อยู่กับอาจารย์จอบกับเซียน English นะกับเซต
Yes.
B มาอยู่เซต B ต่อกันเลยนะจ๊ะ เซต B
Set B set B set B set B.
ทุกคนคงไปดื่มน้ำกินขนมกันมาแล้วนะจ๊ะ เซต B นะจ๊ะ ข้อที่ 1 Where does he live? Where แปลว่าที่ไหน เขาผู้ชายอยู่ที่ไหน เราควรจะเลือกคำตอบข้อไหนลูก
อ่า
ก็ต้องเป็นสถานที่ก็คือ in the house in ระยองนะ คือบ้านที่ระยองนะจ๊ะ
ใช่
ต่อไปข้อที่ 2 What does she do in her free time? นะ What แปลว่าอะไร free time คือเวลาว่าง
เวลาว่าง
นะเขา
ใช่
หล่อนทำอะไรเวลาว่างนะ เวลาว่างทำอะไร เราควรจะเลือกข้อไหนดี
เวลาว่าง
น่าจะเป็นสิ่งที่ทำนะ ก็คือเขาถามเป็น she เราก็ต้องตอบด้วย she เหมือนกันนะ ก็คือ she goes bowling ก็คือไปโยน
ใช่
bowling นะลูกนะ ต่อไปข้อที่ 3 Who does he play football with?
อ่า
ใคร who แปลว่าใครใครที่เขาเล่นฟุตบอลด้วยนะใครที่เขาเล่นฟุตบอลด้วย
ใคร ใช่แล้ว
อาจจะเป็นคนเดียวหรือหลายคนก็ได้นะจ๊ะสำหรับข้อที่ 3 เนี่ย ควรจะตอบเป็นชื่อบุคคลหรือไม่ก็กลุ่มบุคคลก็คือ his classmates his classmates ก็คือเพื่อนร่วมชั้นของเขานะจ๊ะ
ใช่แล้ว
ต่อไปข้อที่ 4 When does she goes to scuba diving?
ข้อที่สี่ จ้า อ่า
When does she go scuba diving? Scuba diving คือการดำน้ำ
เย่เย่
นะ
ดำน้
ดำน้ำ เมื่อไหร่ที่หล่อนจะไปดำน้ำก็ต้องเป็นช่วงเวลา ช่วงเวลานะ ก็คือเช่นช่วง summer ใช่ไหมก็คือนี่เลยในช่วงนี้เลย
ำใช่
in the summer เพราะว่าอากาศจะได้ร้อนหน่อยเดี๋ยวอยากจะไปดำน้ำในช่วงห้น้าร้อน
โอ
ซึ่งตอนนี้เราก็อยากพักไปดำน้ำนะ
อโลฮา
น้องๆไปดำน้ำกันเลย ไปข้อที่ 5 จ้ะ How does she get to work? How does she get to work? ก็คือ how แปลว่าอย่างไร หล่อนไปทำงานอย่างไร เป็นวิธีการไปทำงานก็คือไปยังไง
ใช่ ไปด้วยอะไรโดยอะไร
เดินไปนั่งรถไปอะไรเงี้ย โดยอะไรก็คืออันนี้
ใช่
by BTS
Yes.
นะ ข้อ E นะลูก ต่อไป How many languages does she speak?
อืม
How many แปลว่า
จำนวนเท่าไหร่
จำนวนเท่าไหร่ใช่
อ่า
ก็คือ languages ก็คือภาษา
ภาษา
เขาพูดหล่อนนะพูดได้กี่ภาษา นะ พูดได้กี่ภาษา
Oh,
ก็คือ three Thai, English and Chinese ก็คือ
three.
3 ภาษามีภาษาไทย
Yeah. สามภาษามีไทย
ภาษา
อังกฤษและภาษาจีน
อังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนนะจ๊ะข้อ F ต่อไปข้อ F นะลูก F นะ ต่อไป How old are you?
ถามอายุค่ะ
ถามอายุก็ต้องตอบอายุก็คือเป็นตัวเลขคือ 30 ข้อ A
ต่อไป number eight
Why does he travel a lot?
อ่า
Why does he travel a lot? ทำไมเขาถึงเที่ยวเยอะแยะเที่ยวมากมายเลยนะทำไม แต่นี่ถ้าขึ้นต้นด้วย why เนี่ย จะต้องบังคับก็คือว่าจะต้องตอบด้วย because เสมอเป็นเหตุเป็นผลนะจ๊ะ Because he a flight attendant.
ใช่
Because he a flight attendant. Flight attendant ในที่นี้หมายถึง air hostess ซึ่งปัจจุบันใน air hostess เป็นได้ทั้งหญิงและชายเลยนะจ๊ะลูก
ใช่ yes.
นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ B นะจ๊ะถาม why ตอบ
B boy.
because โอเค
Because ข้อ B boy
จบอีกหนึ่ง part เยี่ยม้เลยทุกคนสวัสดีจ้าเด็กๆ
เย
แล้วก็ผู้ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะจ๊ะ อยู่กับอาจารย์จ๋อม กับวิชาเซียน English วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะจ๊ะ What is your name?
Oh, my name is Hani.
Where you come from?
I come from Tokyo.
Tokyo, Japan? Yeah.
Oh no, Tokyo หน้าปากซอย
No, so มีแพนเค้กปะแพนเค้ก
เป็นเจ้าไปถาม
อันนี้ <laughs> เป็นแขกรับเชิญพิเศษซึ่งมาจากโรงเรียนที่ครูเพ็ญศรีเคยสอนนะจ๊ะ แล้วเราจะให้น้องฮันนี่นะจ๊ะ เป็นคนอ่านให้เด็กๆฟังนะจ๊ะ ในข้อแรกแต่ลองอ่านให้ฟังสิลูก
อ๋อ Where's you name
No ใครสอนหนูอ่านลูก
ครูหนูค่ะ
อีกรอบสิคะ
Where's you are name
Where you are Nami เออไม่ใช่ ต้องเป็น What your name? What your name?
แต่ครูหนูสอนมาแบบนี้นะคะ
คุณหนูน่าจะสอนผิดแล้วค่ะ น่าจะไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเด็กๆ จะเข้าใจผิด What your name? ตอบคือชื่อนะลูก My name is Sandy. My name is Sandy คือข้อ D น้องฮันนี่ลองอ่านดูสิลูกข้อที่สอง
อ๋อ อันนี้อาจารย์สอนเองมาค่ะ Where are you from?
Oh, very good. Where are you from? คุณมาจากที่ไหน ตอบข้อไหนดีจ๊ะ
ข้อไหนดีจ้าเด็กๆ
ข้อ
ข้อที่
ตอบถูกไหม
ตึบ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  I come from Canada.
I'm come from
ใช่
Canada. I'm from Canada ข้อ
I from
I ต่อไป
Number three. How are you today?
How are you today? วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตอบอะไรดี ข้ออะไร ข้อ B I'm just fine
อ่า
ฉันสบายดี
ต่อไป Number four. Who's that?
Who's that? คนนั้นเป็นใครอ่ะ Who คือใคร
ข้อ E ค่ะ
คืออันไหนที่ตอบอันไหน He is my brother เขาคือน้องชายของฉันนั่นเอง ข้อที่ห้า
Number five. How old is he?
How old is he?
Yes.
เขาอายุเท่าไหร่
ตอบข้อ C ค่ะ
He is 21 ตอบอายุนะลูกข้อ C
ต่อไป Number six. What's he like?
What he like?
Yes.
Like ในนี้ไม่ได้หมายถึงว่าชอบ แต่ he like หมายถึงว่าลักษณะเป็นยังไงอะลักษณะทั้งภายนอกหรือว่านิสัยก็ได้เป็นงานอธิบายนะจ๊ะ ข้อนี้จะตอบว่า
อืม ข้อ F ค่ะ
He is very funny
He is very funny.
คือเขาโคตรตลกเลยอะอย่างนี้นะ
Yes. เหมือนอาจารย์จำหรือเปล่า
ต่อไปข้อที่7จ้ะ
ต่อไป Who are they?
Who are they?
Yes.
พวกเขาเหล่านั้นเป็นใคร ตอบข้อไหนจ๊ะ
อ๋อตอบข้อ H ค่ะ
ข้อ H ก็คือ they are my classmates ถาม
อ่า
they ก็ตอบ they นะจ๊ะข้อ
Yes.
H นะจ๊ะไอ้ตอนนี้ถาม they ตอบ they อันนี้ ข้อ 8
ข้อที่ 8 Where are they from?
Where are they from?
อืม
พวกเขามาจากที่ไหน อันนี้ก็ถาม they ตอบ they เหมือนกัน They are from Bangkok มาจากกรุงเทพนะจ๊ะ
ใช่ ใช่แล้วมาจากกรุงเทพค่ะและข้อสุดท้าย Number 9 What's Bangkok like?
What Bangkok like ในที่นี้เหมือนกัน ก็คือบอกลักษณะของเมืองกรุงเทพว่าเป็นอย่างไร กรุงเทพถ้าใน มุมมองของชาวต่างชาติ หรือว่าคนหลายๆคนก็คือกรุงเทพเป็นเมืองที่สวยงามก็คือ
สวยงามข้อ
is very beautiful
G very beautiful
ข้อ G นะจ๊ะ เสร็จ part ที่ 3แล้วจ้า
เย้
เยี่ยมมากทุกคน very good.
จบแล้ววันแรกของคอร์สเซนอิง EP 1เอาแบบเบาๆก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่วันศุกร์นี้จ้าเด็กๆปอรออย่าลืมถ่ายรูปการเรียนและหนังสือส่งมาในกลุ่มด้วยนะจ๊ะ เรียนสนุกมากเลยชอบชอบฉันรีบไปถ่ายรูปส่งก่อนนะ เออไปดูไปดูเย้เย้